อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ ฮโยยอน DJ HYO Dancing Queen แห่งวงการ K-pop เรื่องน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย ล่าสุดเธอกลับมาพร้อมกับซิงเกิลเพลง Second ที่ได้นักร้องสาวเสียงดีอย่าง BIBI มาร้อง featuring ด้วย อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันได้เลย และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่ง อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คิมฮโยยอน เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หนึ่งเก้าแปดเก้า เธอเกิดที่อินชอน เกาหลีใต้ เธอมีน้องชายหนึ่งคนชื่อคิมมินกู ฮโยยอน ชื่นชอบในการเต้นมาตั้งแต่เด็ก โดยเธอได้เริ่มเรียนเต้นตั้งแต่ชั้นประถมที่โรงเรียนฮิปฮอปเล็กๆ ในละแวกบ้านของเธอ เธอได้เรียนเต้นในสไตล์ต่างๆ ทั้งฮิปฮอป แจ๊ส และลาติน ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เธอได้ไปเรียนที่โรงเรียน Winners Dance School โรงเรียนสอนเต้นชื่อดังในเกาหลีใต้ ที่เชี่ยวชาญด้านการเต้น popping locking แอนิเมชันและสไตล์ฮิปฮอปอื่นๆ และที่โรงเรียนนี้เองที่เธอได้พบกับมิน มิสเอ เธอทั้งคู่ได้ฟอร์มทีมเต้น Little Winners ทั้งคู่ได้แสดงที่ showcase ต่างๆ และได้รับความสนใจจาก hiphopper ดอท คอม ในปี สองพันสี่ และทั้งคู่ยังได้กลับมาแสดงด้วยกันในปี สองพันสิบห้า อีกด้วย ก่อนที่ต่อมาทั้งคู่จะแยกย้ายกันไปคนละเส้นทาง ฮโยยอนได้ไปออดิชั่นที่ เอส เอ็ม Entertainment ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเอ็ด ปี ผ่าน เอส เอ็ม สองพัน Casting System ฮโยยอนบอกว่าเธอได้ไปออดิชั่นเพราะแม่ของเธอพาไปที่ เอส เอ็ม เพื่อหวังจะได้เจอกับ เอช โอ ที จากนั้นเธอก็ได้เต้นในการออดิชั่น ต่อมาในปี สองพันสี่ เธอได้ถูกส่งไปเรียนภาษาจีนที่ปักกิ่ง ร่วมกับซีวอน ซูเปอร์จูเนียร์ และเธอยังได้รับการสอนเต้นจาก Electric Boogaloo และนักออกแบบท่าเต้นชั้นนำเช่น คิมเฮรัง ป๊อปปิ้นซีน ป๊อปปิ้น ดี เอส ควอนซอกจิน หรือล็อกกิ้งคาน และชิมแจวอนแห่ง Black Beat เธอยังได้เรียนเต้นกับนักออกแบบท่าเต้นของจัสตินทิมเบอร์เลกและครูต่างชาติอีกด้วย ก่อนที่จะเดบิวต์ ฮโยยอนยังมีโอกาสร่วมงานกับเจเน็ตแจ็กสันและเป็น backup dancer ให้กับโบอาในระหว่างการแสดงที่ Mnet เค เอ็ม Music Festival ในปี สองพันห้า และในปี สองพันเจ็ด เธอได้ร่วมงานกับแจวอน Dance Collaboration ในเพลง Anonymous อีกด้วย หลังจากเป็นเด็กฝึกมากว่า เจ็ด ปี ในที่สุด เธอก็ได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปซนยอชิแดหรือ Girls' Generation ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก เก้า คน คือ แทยอน เจสสิก้า ซันนี่ ทิฟฟานี่ ฮโยยอน ยูรี ซูยอง ยุนอา และซอฮยอน โดยเธอได้รับตำแหน่ง Main Dancer Main Rapper และ Sub Vocal ซอนยอชีแดปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันเจ็ด ผ่านรายการ School of Rock ทางช่อง Mnet พร้อมกับโชว์เพลง Into the New World และเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันเจ็ด ผ่านรายการอินกิกาโยทางช่อง เอส บี เอส ต่อมา Girls' Generation ก็ได้เปิดตัวสตูดิโออัลบั้มเดบิวต์ในชื่อ Girls' Generation ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันเจ็ด ซึ่งนำมาโดยซิงเกิล Girls' Generation โดยเพลงนี้ยังเป็นเพลงรีเมคของ อีซึงชอลในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า อีกด้วย พร้อมกันนั้นยังมีเพลง Kissing You ในอัลบั้มนี้ด้วย Girl Generation กลายเป็นอัลบั้มขายดีอันดับที่ สิบสอง ของปีนั้น ภายในประเทศเกาหลีใต้ โดยขายได้ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่ ชุด และยังทำยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ชุด ภายในประเทศในอีก สอง ปีต่อมา แม้ว่าการเดบิวต์ในครั้งนี้จะได้รับความสนใจ รวมถึงวงก็ได้รับความนิยมมากๆ แต่สาวๆ Girls' Generation ก็มาดังเป็นพลุแตกมากขึ้นไปอีก หลังจากเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันเก้า ได้ปล่อยมินิอัลบั้มแรก Gee ซึ่งนำมาโดยเพลง Gee โดยทำยอดขายได้มากกว่า หนึ่งแสน ชุดในเกาหลีใต้ เพลง Gee ของชาร์ตอันดับหนึ่งใน Music Bank ของ เค บี เอส ทำลายสถิติ เก้า สัปดาห์ติดต่อกัน กลายเป็นเพลงอันดับหนึ่งที่ยาวที่สุดใน Music Bank ก่อนจะมาโดนทำลายสถิติในปี สองพันสิบสอง โดยเพลงกังนัมสไตล์ของไซและซิงเกิลนี้ยังขายดีที่สุดในปี สองพันเก้า อีกด้วย หลังจากนั้น Girls' Generation ก็สถาปนาตัวเองเป็นเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังที่มีชื่อเสียงไม่ใช่แค่ระดับประเทศ พร้อมทั้งยังมีเพลงดังปังต่อเนื่องปล่อยออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Tell Me You Wish Genie O Run Devil Run The Boys I Got a Boy และ มิสเตอร์ มิสเตอร์ เป็นต้น อีกทั้งยังได้เดบิวต์ทางฝั่งญี่ปุ่นอีกด้วย พร้อมทั้งเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลก และกวาดรางวัลมามากมาย เรียกได้ว่าซนยอชิเดคือหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของ Gen สอง เลยก็ว่าได้ ถ้าจะให้พูดผลงานทั้งหมดก็อาจจะเล่ายาวเป็นชั่วโมงสำหรับซนยอชิเดในช่วงระยะเวลาที่กำลังโด่งดัง และไปได้สวย ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งแรก จากการออกจากวงของเจสสิก้าในปี สองพันสิบสี่ เนื่องจากความขัดแย้งภายในของเธอกับต้นสังกัด สมาชิกที่เหลือทั้ง แปด ก็ยังเดินหน้ากันต่อ พร้อมกับยังมีเพลงดังเช่น Lion Heart
수백 번 고민 고민해봐도 수천 번 결국 답은 너인데 난 여기 여기 네 옆에 있잖니. 정신 차려 lion.
เพลงปาร์ตี้ที่ได้บินมาถ่ายทำ เอ็ม วี ถึงประเทศไทย
지금 yeah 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 singing yeah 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 yeah. You can't stop stop stop. 여긴 party time. 이대로 계속 party time.
และ Holiday เป็นต้น
볼륨을 높여봐 feel the beat. 지금 이 리듬을 느껴봐 feeling good. You know I'm hot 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 hot. 좀 더 뜨거워지는 너와 나의
ก่อนที่ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ครบรอบ สิบ ปีของ Girl Generation ก็มีการจัดคอนเสิร์ต Holiday Remember ในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด ที่โซลโอลิมปิกพาร์ค ก่อนที่ต่อมาทิฟฟานี่ ซูยอง และซอฮยอน ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา เพื่อมุ่งเน้นในผลงานเดี่ยวของพวกเธอ โดย ห้า คนที่เหลือ แทยอน ซันนี่ ฮโยยอน ยูรี และยุนอา และเพิ่งได้รับการต่อสัญญาไปเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบ จากความสามารถการเต้น การแรปที่โดดเด่นของฮโยยอน ทำให้เธอมีผลงานเดี่ยวอื่นๆ และมีผลงาน collab กับศิลปินอื่นๆ พร้อมทั้งยังมีงานรายการวาไรตี้ต่างๆ เราจะมาไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ เริ่มจากละครเวที Cutie Honey Mini Musical ร่วมกับยูรีและเจสสิก้าในบทนักเรียนบูลลี่ ร่วมกับเจสสิก้าและซูยอง ไปแสดงรับเชิญในเรื่อง Oh My Lady ซีรีส์ในปี สองพันสิบ ที่นำแสดงโดยแชริมและชเวซีวอน ปี สองพันสิบเอ็ด เธอและซันนี่เข้าร่วมเป็นสมาชิกรายการวาไรตี้ Invisible Youth ซีซั่นสอง พร้อมทั้งได้ร่วมงานทั้งซูจี มิสเอ โบราซิสตา จียองคาร่า แอมเบอร์ เอฟ เอ็กซ์ เป็นต้น ต่อมาในเดือนเมษายน ปี สองพันสิบสอง ฮโยยอนเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ Dancing with the Stars ซีซั่นสอง ซึ่งเป็นรายการแข่งขันเต้นรำบอลรูม โดยฮโยยอนโชว์สไตล์การเต้นที่น่าประทับใจมากในรายการนี้ โดยเธอได้จับคู่กับคิมฮยองซอก ก่อนที่จะจบอันดับที่สองในรายการ ต่อมาฮโยยอนได้เข้าร่วมใน Special Dance Group ในชื่อ Unique ซึ่ง unit นี้ประกอบไปด้วยอึนฮยอก ซูเปอร์จูเนียร์ แทมินชายนี่ เฮนรี่ ซูเปอร์จูเนียร์ เอ็ม ไค และลู่หาน เอ็กโซ โดยได้ปล่อยซิงเกิลชื่อ Max Step ซึ่งเป็นหนึ่งของการร่วมงานกันระหว่าง เอส เอ็ม และ Hyundai เดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม ฮโยยอนได้ไปโชว์สเต็ปเต้นในรายการ Blind Test Show หนึ่งร้อยแปดสิบ Degrees ก่อนที่ต่อมามิถุนายน สองพันสิบสาม ฮโยยอนและยูรีเป็นโค้ชให้กับผู้แข่งขันในรายการ Dancing Nine ซึ่งเป็นรายการแข่งขันเต้น Survival ของช่อง Mnet ต่อมาในปี ส สองพันสิบห้า ฮโยยอนได้ไปเล่นมิวสิกวิดีโอ Shake That Brass ของ Amber เอฟ เอ็กซ์ โดยโผล่มาแวบๆเล่นทำเป็ด วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันสิบห้า ฮโยยอนยังร่วมร้องแรปในการแสดงของบอยแบนด์ S ในรายการ Immortal Songs ทู ซึ่งพวกเขาชนะไปด้วยคะแนน สี่ร้อยยี่สิบสาม คะแนน ต่อมาเดือนมิถุนายน สองพันสิบห้า ฮโยยอนได้มีรายการเรียลิตี้โชว์ของเธอในรายการ One Million Likes โดยออกอากาศทาง On Style ก่อนที่รายการจะประกาศอย่างเป็นทางการ บัญชี Instagram ก็ถูกสร้างขึ้น โดยฮโยยอนได้โพสต์รูปภาพและวิดีโอ พร้อมตั้งเป้าหมายว่าจะได้ หนึ่ง ล้านไลค์จากแฟนๆ ต่อมาในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสิบห้า ฮโยยอนกลายเป็นสมาชิก Girls' Generation คนแรกที่ได้ตีพิมพ์หนังสือในชื่อ Hyo Style ซึ่งเธอได้แบ่งปันเคล็ดลับเกี่ยวกับความงาม แฟชั่น และไลฟ์สไตล์ หนังสือเล่มนี้มีถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หน้า และมาพร้อมกับแผ่น ดี วี ดี ด้วย ในเดือนกันยายน สองพันสิบห้า โยยอนเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันร่วมกับซออินยอง เมีย เอ็มแบล็ก และเฮียจอง เอ โอ เอ ในรายการ Mash Up ซึ่งได้แข่งขันกันเป็น ดี เจ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสิบห้า โยยอนยังได้เล่นใน เอ็ม วี เพลง Woo Ha ของแรปเปอร์ Vasco โดยในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เธอโผล่มา lip sync ตามเพลง ในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบห้า เธอยังได้มีเข้าร่วมรายการ Star Advent รายการเรียลิตี้โชว์ที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างเกาหลีและจีน วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบหก ฮโยยอนยังเป็น เอ็ม ซี พิเศษในรายการ Get It Beauty และต่อมาก็ได้ทำรายการของตัวเองอีกครั้งใน Hyoyeon's ten Million Likes ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบหก เธอได้เข้าแข่งขันร่วมกับแทมินชายนี่ โบราซิสตา และโฮย่าอินฟินิตในรายการของช่อง Mnet Hit the Stage ซึ่งพวกเขาได้ร่วมงานกับนักเต้นมืออาชีพ เพื่อแข่งขันในการเต้นประเภทต่างๆ ตามที่กำหนด โดยฮโยยอนได้โชว์การเต้นสุดเดือดในรายการนี้ ต่อมาฮโยยอนได้ร่วม featuring ในเพลง Up and Down จากมินิอัลบั้มที่ สอง ของแทยอน เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบหก เธอได้ร่วมงานกับมินมิสเออีกครั้ง พร้อมด้วยโจควอน ทู เอ เอ็ม ในยูนิตพิเศษชื่อ Triple T และปล่อยซิงเกิลชื่อ Born to be Wild ซิงเกิลนี้เป็นส่วนหนึ่งของ เอส เอ็ม Station พร้อมกับได้ลุงผักพักจินยองมาร่วมร้องด้วย และได้โชว์ debut stage ใน M Countdown อีกด้วย ก่อนที่ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก ฮโยยอนได้ปล่อยเพลงโซโล่เดบิวต์ของเธอในเพลง Mystery ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เป็นส่วนหนึ่งของ เอส เอ็ม Station เธอได้แสดงเพลงนี้ในรายการเพลงต่างๆ รวมถึงในรายการเรียลิตี้โชว์ของเธอ ten Million Likes ต่อมาในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด ฮโยยอนก็ได้ปล่อยซิงเกิลที่สองของเธอ Wanna Be ซึ่งเป็นเพลงป๊อปแดนซ์พร้อมกับได้แรปเปอร์อย่างซานอีมาร่วมร้องด้วย
처럼 달라붙지 마.
เข้าสู่ปี สองพันสิบแปด ในวันที่ สิบสอง เมษายน เอส เอ็ม Entertainment ก็ได้ประกาศว่าฮโยยอนจะ comeback ด้วย เอ เค เอ DJ HYO พร้อมกับซิงเกิลใหม่ Sober ในวันที่ สิบแปด เมษายน ภายใต้ค่ายเพลง Electronic Dance ของ เอส เอ็ม Scream Record ซึ่งซิงเกิลนี้ได้ร่วมงานกับ อเมด ออสคาน ดีเจชื่อดังชาวดัตช์เชื้อสายตุรกี นอกจากนี้เธอยังเดินสายโปรโมทในฐานะดีเจในคลับทัวร์ภายในประเทศ และเทศกาล อี ดี เอ็ม ภายใต้ stage name ใหม่ของเธอ DJ HYO ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด โอ จี จี ซึ่งเป็น unit ย่อยที่ สอง ของ Girl's Generation ซึ่งประกอบด้วยฮโยยอนและสมาชิกอีก สี่ คนที่ยังคงอยู่กับ เอส เอ็ม โดยได้ออกซิงเกิลแรกของพวกเธอในชื่อ Lil Touch ในเดือนกันยายน ต่อมา เอส เอ็ม ก็ประกาศว่าฮโยยอนจะปล่อยเพลงที่ สอง ของเธอในชื่อ DJ HYO พร้อมกับซิงเกิลใหม่ Punk Right Now ซึ่งได้ร่วมงานกับ ดี เจ ชาวอเมริกัน ทรี แอล เอ ยู ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ในปี สองพันสิบแปด เธอก็ยังมีรายการทั้ง My English Puberty Where is Mister Kim Season ทู Secret Only และ Human Intelligence The Most Perfect เอ ไอ เป็นต้น ก่อนที่เข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ฮโยยอนได้ปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่ Blaster ซึ่งเป็นเพลงที่เธอร่วม produce และร่วมแต่ง พร้อมกับมีมิวสิกวิดีโอแอนิเมชันปล่อยออกมาในวันเดียวกัน ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ฮโยยอนยังได้เข้าร่วมรายการเรียลิตี้โชว์ Good Girl ร่วมกับนักร้องดังหลายคน เช่น ไอลี่ ชีตา เจมี่ อียองจี จอนจีอู ควีนวาซาบิ และเยอึน ซี แอล ซี เป็นต้น โดยเธอได้โชว์เพลง เทอร์ ร่วมกับชีตา เพลง Wish ร่วมกับเยอึน จอนจีอู เจมี่ และชีตา เพลง จี จี ร่วมกับไอลี่ และจอนจีอู เพลง I Do What I Want ร่วมกับอียองจี เป็นต้น
Good girl with Girls' Generation. 힘을 끌어내고 써지는 도약.
ก่อนที่ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ฮโยยอนได้ออกซิงเกิลใหม่ Desert โดยได้ร่วมงานกับโซยอน จีไอเดลและแรปเปอร์ ลูปี้ และต่อมาก็ได้ร่วมงานกับไรเดน ดีเจและโปรดิวเซอร์หนุ่มชาวเกาหลีในเพลง Think About Me พร้อมด้วยแรปเปอร์คูกี้มาร่วมร้อง featuring ด้วย ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีรายการ Onnie's Beauty Carpool ร่วมกับโบลาซิสตาเรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของฮโยยอน ฮโยยอนพูดภาษาจีนได้ดี เพราะเคยถูกส่งไปเรียนถึงปักกิ่งประเทศจีน โดยไปพร้อมกับซีวอนซูเปอร์จูเนียร์
大家好，我是少女时代的孝渊，请多多鼓励。你们好。
Hyoyeon จะมีอาการเมารถทุกครั้งที่นั่งรถ ดังนั้นเธอจึงนั่งเบาะหน้าข้างคนขับเพื่อไม่ให้อาเจียน เธอสามารถจดจำท่าเต้นได้อย่างรวดเร็ว เพียงได้ดูหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้น เธอเต้นได้หลากหลายแนวมากๆ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวแม่ด้านการเต้นของวงการเลยทีเดียว เธอยังมีความสนใจในเรื่องแฟชั่น และชื่นชมเจนนิเฟอร์โลเปสเป็นพิเศษ เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของ Hyoyeon ได้ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ล่าสุดในวันที่ เก้า สิงหาคม เธอกลับมาพร้อมกับซิงเกิลเพลง Second ที่ได้นักร้องสาวเสียงดีอย่าง BIBI มาร้อง featuring ด้วย อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันด้วยนะครับ
숨가쁘도록 달려왔던 우리 just a second. 두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second. 잠깐
Hyoyeon ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินไอดอลคุณภาพ ที่ครบเครื่องทั้งร้อง เล่น เต้น แรป เป็นดีเจได้อีกต่างหาก ถือเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ของวงการ K-pop จริงๆ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของ Hyoyeon หรือ DJ HYO นี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของเธอเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมา ชอบเพลงไหนของเธอกันบ้าง ใครอยากเสริมผลงานอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง